ฮือฮาไม่หยุดกับชุดไทยที่งามสง่า บนจอซีรีส์จีนโบราณ สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะมาชวนทุกคนพูดถึงซีรีส์จีนเรื่องหนึ่ง ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ค่ะ เพราะเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในหมู่แฟนๆซีรีส์จีน หลังจากมีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์แนวตั้งเรื่องใหม่ที่น่าจับตา 泰妹穿越后将军心乱了 หรือชื่อภาษาไทยว่า สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ หลุดออกมาเผยแพร่ โดยภาพดังกล่าวสร้างความตื่นตา ด้วยการปรากฏตัวของชุดไทยโบราณ ที่โดดเด่นอยู่ท่ามกลางฉากแบบจีนย้อนยุค ซีรีส์เรื่องนี้ถือเป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญระหว่างผู้สร้างจากประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยได้นักแสดงสาวชาวไทยมากฝีมือจากวิก3อย่าง ลิซ่า อลิซา แอน ไฮส์ มารับบทนางเอกประกบคู่กับพระเอกชาวจีน ซึ่งนับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่น่าสนใจในการนำเสนอวัฒนธรรมข้ามพรมแดน เจาะลึกเรื่องย่อ ผ้าโบราณนำพาข้ามกาลเวลา เนื้อหาของซีรีส์พาผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของหญิงสาวชาวไทย ผู้มีความสนใจ และกำลังศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งทอโบราณ แต่ชีวิตของเธอก็ต้องพลิกผันเมื่อได้พบและสัมผัสกับผ้าคลุมไหล่ลายมังกรลึกลับผืนหนึ่ง ผ้าผืนนั้นได้ส่งเธอข้ามมิติไปยังประเทศจีน ในยุคโบราณ การข้ามภพครั้งนี้ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความแตกต่างทางทัศนคติและวัฒนธรรม ระหว่างหญิงสาวยุคปัจจุบันกับพวกคนในอดีต ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์มากมาย ทั้งความรักที่เต็มไปด้วยอุปสรรค และโชคชะตาที่ผูกพันไว้ เรื่องราวความรักของเธอดำเนินไปท่ามกลางปริศนาการข้ามเวลา คำพยากรณ์โบราณของดาวดอกไม้ และแผนการร้ายต่างๆ ภายในราชสำนักที่รอการเปิดเผย คำถามสำคัญที่ผู้ชมต้องค้นหาคำตอบคือ ที่มาของผ้าโบราณที่นำพาการข้ามมิตินี้คืออะไร และเส้นทางความรักของเธอกับแม่ทัพหนุ่มจะเป็นอย่างไรต่อไป เตรียมติดตามชมซีรีส์แนวตั้งร่วมทุนสร้างไทยจีน ไม่ชวนย่วยฮู้จิงจุนซินล่อลอ หรือสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ เพื่อค้นหาบทสรุปของเรื่องราวการข้ามเวลาที่น่าติดตามนี้ได้ในเร็วๆนี้ จากนั้นแอดมินจะพาไปส่องความคิดเห็นของแฟนซีรีส์จีนกันค่ะ ความคิดเห็นแรกได้กล่าวอย่างชื่นชมว่า ชุดไทยสวยมาก อยากเห็นนางเอกใส่ชุดไทยไปป่วนในวังจีนเลยค่ะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากไม่เคยเห็นซีรีส์แบบนี้มาก่อน ต้องดูให้ได้ ความเห็นต่อมาได้ชื่นชมนางเอกชาวไทยว่า ใบหน้านางเอกสมบูรณ์แบบราวกับหลุดออกมาจากโมเดล 3D ขอให้คงลุคการแต่งหน้า ทำผมและเครื่องแต่งกายชุดนี้ไว้ถาวรเลยนะ เพราะมันทำให้ฉันหลงเสน่ห์จนถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆ ส่วนคนนี้ได้ตื่นเต้นกับความแปลกใหม่ของละคร ซีรีส์เรื่องนี้ให้ความรู้สึกที่ทั้งแปลกใหม่และน่าสนใจมาก ยิ่งไปกว่านั้น บรรยากาศในฉากก็ดูอบอุ่น สบายตาและลงตัวสุดๆ ชาวจีนคนต่อมาก็เช่นกันค่ะ ซีรีส์ข้ามภพแบบนี้มันแปลกใหม่จริงๆ ฉันชอบที่ได้เห็นชุดไทยโบราณมาสร้างสรรค์อะไรที่พิเศษพิเศษท่ามกลางฉากหลังยุคโบราณอันเก่าแก่ของเราไทยจีน ตามมาด้วยชาวจีนคนนี้เลยค่ะ ได้บอกว่า ละครสั้นเรื่องนี้ น่าจะดำเนินเรื่องเร็วและน่าติดตาม เรื่องราวระหว่างแม่ทัพกับสาวไทยต้องน่าสนใจแน่นอน รอชมไม่ไหวแล้ว ชาวจีนอีกคนได้เข้ามาชื่นชมชุดไทยว่า โอ้โห ชุดไทยนี่สวยมากเลยค่ะ ต่างจากละครย้อนยุคบ้านเราเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ มีละครสั้นที่ร่วมสร้างระหว่างจีนกับไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และเราก็รอคอยที่จะได้เห็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้น คนต่อมาได้ชมนางเอกว่า นางเอกเป็นดาราไทย และยังสวยมากด้วย แม่ทัพคนนี้จะรับมือไหวไหมเนี่ย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ โครงเรื่องการเดินทางข้ามเวลาต้องน่าติดตามมากแน่ๆ ละครสั้นที่มีจังหวะที่รวดเร็วจะน่าติดตามกว่า ชาวจีนคนต่อมาเลยค่ะ ผมอยากรู้ว่าคำทำนายดาวดอกบัวคืออะไร และเกี่ยวข้องกับความเชื่อของไทยหรือเปล่านะ ส่วนคนนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะ แค่เห็นชื่อเรื่องก็รู้เลยว่าเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้หวานๆ หาของว่างพร้อมปูเสื่อรอชมไว้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ อุปกรณ์ประกอบฉากและเครื่องแต่งกายดูทำมาได้ดีมาก
ผ้าคลุมไหล่ลายมังกรต้องเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากสำคัญแน่ๆ
คนต่อมาค่ะ หวังว่าเนื้อเรื่องจะไม่น้ำเน่าเกินไป เนื่องจากเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกันสองแบบ เพราะงั้นต้องถ่ายทอดด้วยความระมัดระวังหน่อย ชาวจีนอีกคนได้บอกว่า หากสาวไทยย้อนเวลากลับไปในสมัยโบราณ เธอคงสร้างเสียงหัวเราะได้มากมาย นี่แค่คิดก็สนุกแล้ว คนต่อมาเลยค่ะ อยู่ในลิสต์หนังที่ต้องดูแล้ว ละครย้อนเวลาสุดแปลกแบบนี้น่าติดตามสุดๆ คนต่อมาเลยค่ะ การแสดงของลิซ่า อลิซา แอน ไฮส์เป็นยังไงบ้างคะ ฉันตั้งตารอชมการแสดงของเธอมากๆเลย ฟังต่อกันเลยค่ะ เมื่อเทียบกับซีรีส์ยาวซีรีส์สั้นดูได้ง่ายกว่า ไว้จะดูทันทีที่ฉายอย่างเป็นทางการ ความคิดเห็นของชาวจีนคนต่อมาค่ะ อยากรู้ว่านางเอกจะนำความรู้สมัยใหม่อะไรไปช่วยแม่ทัพในยุคโบราณได้บ้าง ต่อกันด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะ นี่มันคือการเผยแพร่วัฒนธรรมไม่ใช่หรอ เห็นชุดไทยมาปรากฏในซีรีส์โบราณของเราแล้วรู้สึกดีจริงๆ ฟังต่อเลยค่ะ แม่ทัพใจสับสน นี่คือจุดขายหลักเลยนะ ต้องดูว่าเขาจะถูกสาวไทยคนนี้ป่วนใจได้ขนาดไหน ชาวจีนคนต่อมาคงชอบเที่ยวเมืองไทยมากเลย ได้เข้ามาบอกว่า วิวของเมืองไทยสวยจริงๆ หวังว่าละครเรื่องนี้จะถ่ายทำฉากเมืองไทยเยอะๆนะคะ ฉันเริ่มคิดถึงภูเก็ตแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นางเอกแสดงเป็นธรรมชาติมาก ฉันเคยดูละครไทยที่เธอแสดงมาก่อน รอยยิ้มของเธอหวานมากๆเลย ต่อมาค่ะ นางเอกหน้าคล้ายพิมพ์ชนกจากเรื่อง First Love หรือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเลย ละครไทยนี่มีแต่คนสวยจริงๆ ท่านต่อมาค่ะ เรื่องราวของสาวไทยที่เดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีตนั้นสุดยอดไปเลย รู้สึกว่าจะสนุกกว่าละครย้อนเวลาทั่วไปเสียอีก และอารมณ์ขันแบบไทยๆก็เจ๋งมาก คอมเมนต์นี้ได้พูดถึงตอนมาเที่ยวไทยด้วยค่ะ ตอนที่ฉันไปเที่ยวเมืองไทย ผู้คนที่นั่นเป็นมิตรและ
ใจดีมาก
ฉันรู้สึกว่าละครเรื่องนี้คงอบอุ่นหัวใจมาก เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เคมีคู่รักของละครไทยมักจะแรงมากเสมอ หวังว่าปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างนางเอกกับแม่ทัพจะทำให้ฉันอินจนถอนตัวไม่ขึ้น ชาวจีนคนต่อมาค่ะ ฉันเคยดูละครเรื่อง Princess House เวอร์ชันภาษาไทย รู้สึกว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการดัดแปลงผลงานที่มีอยู่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย และการร่วมงานกันในครั้งนี้คงไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ใกล้จบแล้วค่ะ หวังว่าละครเรื่องนี้จะทำให้ผู้คนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายและวัฒนธรรมดั้งเดิมของไทย จนน่าดึงดูดใจไม่แพ้อาหารไทยเลยทีเดียว ฟังต่อเลยค่ะ ฉันติดตามดาราไทยมาหลายคนแล้ว พวกเขาเก่งมาก มั่นใจว่านางเอกคนนี้ต้องเก่งไม่แพ้กันแน่นอน ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้เลยค่ะ ฉันชื่นชมจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของสาวไทยนะ ฉันพนันได้เลยว่าแม่ทัพในยุคโบราณคงรับมือกับสาวสมัยใหม่เช่นเธอไม่ถูกแน่ๆ ปรากฏการณ์ซีรีส์ข้ามภพที่ผสานสองวัฒนธรรม กับกระแสตอบรับที่รุนแรงและเป็นไปในทิศทางบวก จากทั้งชาวไทยและชาวจีน สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จเบื้องต้นของการร่วมผลิตซีรีส์เรื่องสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพก่อนการออกอากาศจริง ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวความรักข้ามภพธรรมดา แต่ยังเป็นการเดินทางข้ามวัฒนธรรมที่ผู้ชมต่างชาติให้ความสนใจอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรากฏตัวของชุดไทยโบราณที่สวยสง่า บนฉากหลังของจีนยุคโบราณได้สร้างความแปลกใหม่ และแรงดึงดูดให้กับโปรเจกต์นี้อย่างยิ่ง เสียงตอบรับจากฝั่งผู้ชมชาวจีนบนแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นไวโบและดูอิน ชี้ให้เห็นว่าพวกเขาตื่นเต้นกับแนวคิดที่สดใหม่นี้ และยังมีความผูกพันที่ดีกับประเทศไทยและนักแสดงไทย ดังเช่นคอมเมนต์ที่ชื่นชมความงามของนักแสดงสาวไทย และอีกหลายคอมเมนต์ที่กล่าวถึงบรรยากาศอันอบอุ่นของไทย การผสมผสานองค์ประกอบที่น่าสนใจทั้งเรื่องราวการข้ามมิติ ปริศนาผ้าโบราณลายมังกร คำพยากรณ์ดาวดอกบัว และความขัดแย้งระหว่างทัศนคติยุคใหม่กับยุคโบราณทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มีมิติที่เกินกว่าจะเป็นเพียงซีรีส์สั้นทั่วไป
ในขณะที่วงการบันเทิงกำลังเปิดรับการนำเสนอเนื้อหาที่หลากหลายมากขึ้น ซีรีส์สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพจึงถูกมองว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย สู่ตลาดจีนได้อย่างน่าจับตา และเป็นการยกระดับมาตรฐานซีรีส์แนวตั้งให้มีคุณภาพและความน่าสนใจมากขึ้น ด้วยพลังสนับสนุนจากผู้ชมสองชาติ ที่ต่างตั้งตารอคอยทั้งผู้ผลิต จึงมีโจทย์ใหญ่ในการสานต่อความคาดหวังนี้ให้เป็นจริง เพื่อให้เรื่องราวความรักอันปั่นป่วนของสาวไทย และแม่ทัพจีนสามารถตรึงใจผู้ชมทั่วโลกได้สมกับกระแสที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะ ท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์เพื่อให้ YouTube นำส่งคลิปของเราเพิ่มมากขึ้น รวมถึงกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชม ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ